บางสะพานลือไกลไปทั่วลา สถาบันการศึกษานั้นมีชื่อ เขียวขาวรุ่งเรืองระบือ ก่อนนั้นคือโรงเรียนบ้านลา
ทุกคนทุกคนครูมาแล้ว
นักเรียนคะวันนี้ครูก็อยากให้นักเรียนทุกคนทำโครงงานประจำห้องเรียนนะคะ เดี๋ยวให้พวกเราเนี่ยช่วยกันคิดว่าอยากจะทำโครงงานเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็มาแจ้งกับครูค่ะ
เพื่อนๆ พวกเราจะทำหัวข้ออะไรกันดี
เราว่าไปเก็บขยะที่ชายทะเลดีกว่าไหมพอเก็บเสร็จจะได้เล่นน้ำทะเลด้วย และมีอาหารทะเลอร่อยๆอีกต่างหาก เอาไหม
เพื่อนเราว่าเก็บขยะกับทำเขตรับผิดชอบในโรงเรียนดีกว่าไหมทำได้ทุกวันและเป็นเรื่องใกล้ตัวด้วย
นี่พวกเราจะทะเลาะกันทำไม เราว่าพวกเรามาแสดงความคิดเห็นกันดีกว่า โดยการให้เพื่อนๆโหวตตามหลักประชาธิปไตย แล้วมาดูว่าพวกเราอยากทำโครงงานเรื่องอะไรมากกว่ากัน
อะไรคือประชาธิปไตยอ่ะ ช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยสิ
อ๋อ ประชาธิปไตยคือการที่เรารับฟังเสียงส่วนใหญ่เป็นหลัก และทุกคนมีสิทธิ์ออกเสียงเท่าเทียมกัน
แต่ก็ต้องรับฟังเสียงส่วนน้อยด้วยนะ
งั้นให้เพื่อนๆทุกคนกลับไปคิดระหว่างสองเรื่องนี้ และพรุ่งนี้ค่อยกลับมาตกลงอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆโหวตระหว่างสองข้อนี้ว่าจะไปที่ไหนกันดี
A few moments later.
สรุปผลการโหวตเพื่อนๆส่วนใหญ่เลือกเก็บขยะบริเวณโรงเรียนมากกว่า
นักเรียนคะวันนี้ครูก็มีข่าวดีมาบอกทุกคนค่ะผอ.ฝากชื่นชมกับครูมาว่าพวกเราเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ ครูภูมิใจในตัวพวกเรามากเลยค่ะ
เห็นไหมล่ะ ทุกปัญหาสามารถแก้ไขได้ถ้ามีหลักประชาธิปไตย